สวัสดีครับ พบกับคุณครูกิตติคุณอีกแล้วนะครับ และนักเรียนอย่าลืมนะครับ นักเรียนทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็พยายามอย่าอยู่ในสถานที่แออัดหรืออากาศไม่ถ่ายเทนะครับ นักเรียนควรจะดูแลความสะอาดของเสื้อผ้า และก็เครื่องแต่งกายต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง present simple แต่วันนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ present simple ในการตั้งคำถามสำหรับคลิปนี้จะเป็น verb to be นะครับ ตัวอย่างเช่น คุณครูถามว่า Is she a teacher? Is she a teacher? เธอเป็นคุณครูใช่ไหม Is she a teacher? เธอเป็นคุณครูใช่ไหม เห็นไหมครับ ประโยคถ้าเป็นประโยคบอกเล่า is จะอยู่หลังประธานใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นการตั้งคำถาม เราก็เอา verb to be มาไว้ด้านหน้านะคะ แค่นี้เอง ก็จะเป็น Is she a teacher? เธอเป็นคุณครูใช่ไหม ลองประโยคต่อไปนะคะ Is Suda beautiful? Is Suda beautiful? Suda สวยใช่ไหม เห็นไหมครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า present simple จะเป็น Suda is beautiful แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม จะสลับเอา verb to be มาไว้ด้านหน้าเป็น Is Suda beautiful? เด็กๆทำได้แน่นอนครับ ง่ายมากๆเลย เด็กๆทุกคนเก่งอยู่แล้วนะครับ ดูประโยคต่อไปนะครับ Are they happy? Are they happy? พวกเขามีความสุขใช่ไหม เห็นไหมครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะเป็น they are happy พวกเขามีความสุข แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามว่าใช่ไหม พวกเขามีความสุขใช่ไหม ก็จะเป็น Are they happy? Are they happy? แค่นี้เองครับ ครับ เรามาดูการตอบคำถามกันนะครับ Are they happy? เราก็จะตอบว่า Yes, they are. เอาใหม่นะครับ เราถามคำถามว่า Are they happy? ตอบคำถามว่า เราจะตอบว่า Yes, they are. เราไม่จำเป็นต้องตอบทั้งประโยค เราไม่จำเป็นต้องตอบว่า Yes, they are happy นะครับ เราตัดให้สั้นลงเหลือแค่ Yes, they are. ประโยคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกฝนกันนะครับ Is he tired? Is he tired? เขาเหนื่อยไหม Is he tired? เขาเหนื่อยไหม ถ้าเขาเหนื่อยเราก็จะตอบว่า Yes, he is. เราไม่จำเป็นต้องตอบเต็มประโยคว่า Yes, he is tired. เราตอบสั้นๆแค่ Yes, he is. เห็นไหมครับ การตอบ เราก็เอา verb to be ในประโยคคำถามนะครับ มามาสลับกันนะครับ การถามเขาถามว่า is he tired? ขึ้นต้นด้วย is he แต่เวลาเราตอบเราก็สลับกัน เอา he ขึ้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย is สลับกัน จะเป็น แล้วเราก็เพิ่มคำว่า yes ถ้าเราตอบว่าใช่ เราก็เพิ่มคำว่า yes ด้านหน้าก็จะเป็น yes he is ทีนี้ถ้าเราตอบว่าไม่ ก็ง่ายนิดเดียวครับ เราจะตอบว่า no เปลี่ยนจาก yes เป็น no ส่วนด้านหลัง he is เปลี่ยนเป็น he isn't ถ้าเราถามว่า is he tired? ถ้าเราตอบ yes ก็จะตอบว่า yes he is. Yes, he is. เมื่อกี้คุณครูถามว่า is he tired? เขาเหนื่อยไหม เราตอบว่าใช่เขาเหนื่อย เราก็จะตอบว่า yes he is. แต่ถ้าเราตอบว่าไม่เขาไม่เหนื่อย เราก็จะตอบว่า no he isn't. No he isn't. หรือตอบแบบย่อนะครับ หรือตอบอีกแบบหนึ่ง no he is not. No he is not. หรือย่อให้สั้นลงไปอีกนะครับ ก็จะได้เป็น no he's not. No he's not. ง่ายไหมครับ เด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนครับ เก่งมากๆครับทุกคน นักเรียนทุกคนเก่งมากๆเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณนักเรียน ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนทุกคนนะครับ หากมีเวลาก็อย่าลืมฝึกฝนนะครับ ทุกคนเก่งคุณครูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับ ทุกคนเป็นคนเก่งนะครับ และก็ขอให้ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ Thank you very much.